Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ พบกับโรสค่ะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบค่ะโรสพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ กับงาน Better Futures Project 2023 ค่ะ ซึ่งงานนี้เนี่ยรวมคนที่มีไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิตเป็นมิตรกับโลกค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราจะมาถามเราแขกรับเชิญของเราค่ะ ว่าเขาเนี่ยเป็นมิตรกับโลกแล้ว ถ้าเจอคนที่ไม่เป็นมิตรกับเขาจะทำยังไงค่ะคุณผู้ชมส่วนโรสนะคะสวยน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบนี้เป็นมิตรกับทุกคนแน่นอนค่ะเดี๋ยวยังไงไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะไปค่ะ
เป็นมิตรกับโลกอ่ะแน่นอนอ่ะแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนด้วยแล้วก็ต้องยกให้กับดรณัฐกิจคนนี้
อยากรู้ว่าด็อกเตอร์มีไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
งานนี้เป็นจัดขึ้นเป็นปีที่2นะครับที่เราต้องการที่จะสร้างเรื่องการรับรู้เราต้องดูแลโลกของเรานะฮะเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังสามารถที่อยู่ด้วยกันได้ เรื่องของการใช้ EV การใช้โซลาร์เซลล์การใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำนะฮะพวกนี้เนี่ยเราควรจะต้องอยู่ในนิสัยของเรา ที่บ้านจะแยกขวดพลาสติกขวดแก้วนะฮะใช่เสร็จแล้วก็จะแยกออกไปเพื่อเอาไปรีไซเคิลแอร์ก็จะเปิดประมาณสัก25
ช่วงนี้อินภาวะโลกร้อน หรือว่าภาวะโลก love มากกว่ากันคะ
ถ้าไม่มี love มันก็อยู่ไม่ได้
คุณซีคุณนุนิวมีไลฟ์สไตล์อะไรบ้างที่แบบเป็นมิตรกับโลก
เป็นการพกกระติกน้ำครับ ไม่ใช่แค่รักโลกอย่างเดียวครับ และยังได้สุขภาพดีด้วย
เวลาไปช้อปปิ้งหรือว่าไปร้านสะดวกซื้อเงี้ยครับผมเราก็พกถุงผ้าไป แต่เราใช้ใบเดียวนะครับผม
ช่วงนี้อากาศร้อนมากอยากรู้ว่าอินภาวะโลกร้อนหรือว่าภาวะโลก love มากกว่ากัน
โอ้ไม่น่าจะมีใครอินภาวะโลกร้อนนะฮะ <laughs> โลก love แล้วกันโลก love แล้วกัน
ถ้ามีคนไม่เป็นมิตรกับเราเราจะทำยังไง
เราก็จะไม่เป็นมิตรกับเขาครับก็อย่าไปสนใจอย่าทำให้เดือดร้อนก็พอให้ไก่กัดเลย ให้ไก่กัดเลย
ก็ <laughs> ไก่ไปจริงเลย
ช่วงนี้คืออากาศร้อนมากแดดแรงสุดๆ อยากรู้ว่าไม่มีร่มอยู่ในมืออย่างเงี้ยจะใช้อะไรบังแดดให้คนข้างๆแทน
โอ้ยโอ้ยใช้มือเหรอครับ มือบังหมดไหม
บังยังไงอะ
แต่มือผมเล็กอ่ะเฮีย
เฮียอุ้มหนูมาท่าเนี่ย
โอ้โห
หนูเป็นลมเลย กลางกลาง
เฮีย
แล้วหนูก็สนุกไงเหมือนเล่นเครื่องเล่นเนี่ยหนูชอบเล่น
แต่หนูร้อนนะ
ร้อนแค่หลังหนูไม่ได้ร้อนหน้า
แล้วช่วงหน้าฝนนะคะ ถ้าฝนตกเขาต้องกันยังไงอ่ะหนึ่งสองสามคุณผู้ชม
โอ้โห เธอ หวานเจี๊ยบ เอ้าพักสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้ามาดูคนรักโลกกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกับคนรักโลกกันต่อ
เรามีไลฟ์สไตล์รักโลกยังไงบ้าง
หลักๆ คือตอนนี้เราชอบปลูกอาหารกินเอง ไปเรียนรู้วิธีการปลูกอาหาร แล้วก็วิธีการเก็บกักน้ำเก็บกักพลังงาน คือคอนเซ็ปต์ของบ้านเราอ่ะมันจะเป็นเหมือนบ้านต้นไม้ครับ ต้นไม้เวลามันหยั่งรากแล้วมันไปไหนไม่ได้แล้ว มันต้องหากินในพื้นที่ของมันเอง อย่างบ้านเราบางส่วนก็ใช้โซลาร์เซลล์ด้วย แล้วก็มีน้ำเป็นของตัวเองก็คือการขุดพื้นที่เก็บน้ำของตัวเอง
ถ้าเจอคนที่ไม่เป็นมิตรกับเราทำยังไง
ก็ต้องปล่อยวางครับ ก็ต้องปล่อยวางครับ เราก็ต้องมีทั้งคนรักและคนไม่รักอยู่แล้ว
อยากรู้ว่าช่วงนี้อินภาวะโลกร้อนหรือว่าภาวะโลก love มากกว่ากัน
ทั้งสองอย่างเลยครับเพราะว่าโลก love เนี่ยแหละครับที่ทำให้เรา มาใช้ชีวิตแบบนี้
เออ อยากรู้ว่าพี่ก้องอ่ะมีไลฟ์สไตล์อะไรบ้างที่แบบเป็นมิตรกับโลก
โอ้พี่ก็เป็นมิตรกับโลกนะครับโดยเฉพาะมนุษย์ผู้ชาย โดยเฉพาะมนุษย์ผู้ชาย
ยังไงคะ
มิตรทุกคนเลยเราต้อง save กันนะคะ save the world save ผู้ชาย save ผู้หญิงให้อยู่คู่โลกนี้ตลอดไป save กลุ่ม LGBTQ ด้วยค่ะ
อินภาวะโลกร้อน หรืออินภาวะโลก love มากกว่ากัน
วันนี้ค่ะขออินภาวะโลกร้อนอยู่นะคะเพราะว่าโลกมันร้อนมากค่ะ เรื่อง love ไว้ที่หลังค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมีเงิน love ก็มาค่ะ เอาโลกร้อนก่อนดีกว่าค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ